ราคาน้ำมันวันนี้ 2568 7 พฤศจิกายน 68 ปตท.บางจากอัปเดตราคาล่าสุด ราคาน้ำมันวันนี้ 2568 7 พฤศจิกายน 68 ปตท.บางจากอัปเดตราคาล่าสุด ฐานเศรษฐกิจ มีคำตอบ ราคาน้ำมันวันนี้ 2568 ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลังบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน หรือ OR และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือ BCP ประกาศปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 30 สตางค์ต่อลิตร และราคาน้ำมันดีเซลปรับลดละลง 50 สตางค์เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 68 ส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นวันนี้เป็นดังนี้ กลุ่มน้ำมันดีเซล ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซลลิตรละ 43.44 บาท OR ดีเซลลิตรละ 30.94 บาท OR ไฮพรีเมียมดีเซล S ลิตรละ 45.64 บาท บางจาก ไฮดีเซล S ลิตรละ 30.94 บาท บางจาก ตรวจสอบราคาขายปลีกน้ำมันกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลประจำปีพุทธศักราช 2565 ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน ที่นี่ https://www.pttor.com/new/oil-price